ถ้าเขาบอกว่าพิจาร์พระเจ้าอยู่วาบาผิดให้ขอทราบบาปผิดตรงไหนถ้าไม่ทราบเดือดร้อนฉะนั้นก็ที่บอกว่าการวิจารณาเรียกว่าละเมิดประมหากษัตริ์ละเมิดให้ละเมิดได้แต่ถ้าเขาเละเมิดผิด บสาระสำคัญของม .112 คือผู้ใดมิ่นประมาทดูมิน่นหรือแสดงความอาฆาตมาดร,ร้ายพระมหากษัตริย์พระราชินีรัชทายาทหรือผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่3ปีถึง15ปีขั้นต่ำมัน3ปีเลยเหรอครับมันไม่เยอะเกินไปเหรอครับเห็นเขาเรียกร้องว่าลดขั้นต่ำได้ไหมลดเพื่ออะไระครับมันไม่ใช่ต่อรองซื้อขายของนะครับ คุณขอลดไปแล้วคุณไปทําผิดต่อมันก็ไม่มีประโยชน์นะครับถูกไหมครับยกตัวอย่างง่ายๆคุณขับรถฝ่าไฟแดงแล้วคุณโดนตํารวจจับคุณไปขอต่อรองเสียค่าปรับจาก500ผมขอเป็น300ได้ไหมแล้วต่อไปคุณยังทําผิดอยู่มันมีประโยชน์อะไรละครับผมอยากจะบอกว่าประเด็นเนี่ยไม่ได้อยู่ที่โทษประเด็นอยู่ที่ว่าคุณจะทําผิดอีกหรือเปล่า เพราะฉะนั้นประเด็นมันคือคุณทําผิดก็ต้องได้รับโทษตามกฎหมายไม่ใช่ว่าจะไปขอต่อรองลดนอนี้นั่นเป็นเบาลงแล้วคุณยังการันตีไม่ได้คุณจะทําผิดอีกหรือเปล่ามาตรา112เนี่ยคุ้มครองเฉพาะพระมหากษัตริย์พระราชินีรัชทายาทแล้วก็ตําแหน่งผู้สําเร็จราชการแทนพระองค์ใช่ครับคุ้มครอง4ี่ตแหน่งครับแต่ในปัจจุบันประเทศไทยตําแหน่งดังกล่าวนี้มี3บุคคลนะครับเพราะว่ายังไม่ได้แต่งตั้งรัชทายาทแล้วอย่างนี้ที่เขาแย้งกันมาเขาบอกว่าทาไมไม่ใช้มาตราเดียวกันกับประชาชนทั่วไปทำไมต้องมีมาตรา11 2ด้้้ววยยยยยอออาาาาากกกกเเเเลลิไป่่งงีคบนตข คนเท่ากันครับแต่ความสําคัญน่ะไม่เท่ากันกฎหมายเขาถึงระบุไงครับว่ามุ่งคุ้มครองตําแหน่งถูกไหมครับคุณดูสอสอยังมีเอกสิทธิ์คุ้มครองเลยถูกไหมฮะพระหมหากษัตริย์พระราชนินีรัชทายาทผู้สาเร็จราชการก็ถือเป็นตําแหน่งคุณดูอย่างประมุขของสหรัฐอเมริกาถูกไหมครับโจไบเดนมีความสําคัญเท่ากับทุนไหมล่ะครับถ้างั้นผมอยากขอย้อนไปที่เรื่องการดูหมินหมินประมาทอาฆาตวาดร้ายเราอยากให้อธิบายกันสักนิดหนึ่งว่ามันต่างกันยังไงการดูหมินหมินประมาทก็คือ การกระทําที่เป็นการกล่าวหาดูถูกเหยียดหยามคนอื่นนะครับทำให้เกิดความอับอายเสื่อมเสียต่อหน้าที่การงานและชื่อเสียงรวมไปถึงพฤติกรรมที่จงใจให้เกิดอันตรายหรือความเสียหายแก่บุคคลอื่นไม่ว่าจะเป็นทั้งการกระทําคําพูดการพิมพ์หรืออะไรก็แล้วแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันก็คือการดูหมินม่นหมิ่นประมาทอาฆา,าตมากร้ายครับทั้งนั้นผมว่าเราลองมายกตัวอย่างกันนะเอาให้ชัดๆไปเลยดีกว่าครับว่าอะไรคือดูหมิน่นหมิ่นประมาทหรือว่าอาฆา,าตมากร้ายเอางี้ ถ้าผมไปโพสต์ขึ้น Twitter กล่าวหาว่าคุณเป็นพ่อค้ายาเป็นมาเฟียอุ้มฆ่าคนโดยที่ผมไม่มีหลักฐานอะไรด้วยนะคุณโอเคปะ่ะอันนี้ผมว่าไม่โอเคถ้าแบบนี้ผมฟ้องคุณได้อา้าวถ้าคุณไม่ได้ทําคุณก็ไปหาหลักฐานมาดิเดี๋ยวมันมันใช่เหรอครับคือจริงๆแล้วถ้าคุณจะมาหมิ่นประมาทผมแบบนี้คุณก็ต้องไปหาหลักฐานมาสิว่าผมค้ายาจริงผมอุ้มฆ่าจริงไม่ใช่ให้ผมไปหาหลักฐานว่าผมไม่ได้ค้ายาผมว่ามันไม่แฟร์นะใช่ไหมครับการกล่าวหาแบบนี้มันไม่แฟร์ แล้วถ้าผมโพสต์ต่อนะว่าถ้าผมมีอำนาจเมื่อไหร่นะผมจะจับคุณไปลมแก๊สไอแบบนี้มันคืออาฆาตมาตร้ายอะไรอย่างนี้ทำไมผมเห็นนักวิชาการเขาสามารถที่จะพูดอะไรที่มันสุ่มเสียงมาตา112ได้โดยที่ไม่โดนดำเนินคดีคือพวกนักวิชาการหรือว่านักการเมืองบางคนพวกนี้เขาออกมาวิจารณ์สถาบันในทางเสียหายแต่เขารู้ไหครับว่าเขาควรจะพูดได้แค่ไหนเขารู้ว่าระดับไหนถึงจะยังอยู่ในขอบเขตที่จะไม่ผิดกฎหมายแต่คุณรู้ไหมครับ ไอการวิจารณ์กับคําพูดของพวกนี้มันกลับไปปลุกเล้ามันไปสร้างความรู้สึกร่วมให้กับพวกเยาวชนพวกบุคคลต่างๆที่เขาไม่รู้ขอบเขตของกฎหมายให้ออกมาแสดงพฤติกรรมหมิ่นประมาทและดูหมิ่นสถาบันจนนําไปสู่การดําเนินคดีครับคุณดูตัวอย่างพวกนักศึกษาพวกเด็กๆที่โดนคดีมอ 1, 1 2พวกนี้เขาไม่รู้ขอบเขตของกฎหมายนะครับจนเขาพูดเลยขอบเขตจนสุดท้ายถูกจับแล้วพวกนักวิชาการพวกนักการเมืองพวกนั้นเป็นไงครับรอดอ,อ่าแล้วเขาก็เอามาแห่กันใช่ไหมครับว่า รัฐท,ทำนิติสงครามกับประชาชนคือเอาคดีที่เด็กๆโดนมาตราหนึ่งหนึ่งสเนี่ยมาบอกว่ารัฐพยายามจะปิดปากประชาชนไม่ให้พูดความจริงแล้วที่พูดกันทุกวันนี้มันมีความจริงอะครับคุณดูแฮชแท็กสาวน่าน่เงนี้ยแฮชแท็กแอร์ไม่เย็นเงี้ยเชื่อันเข้าไปได้ยังไงอะสุดท้ายมันก็ไม่ใช่ความจริงใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างโง่ <c oughs> เอออันนี้มันมินประมาณหรือเปล่าครับผมไม่ได้ว่าใครนี่ผมแค่เตือนเพราะเขาแค่หลอกให้คุณพูดเขาหลอกให้คุณแสดงออกจนผิดกฎหมาย แล้วที่เขาบอกว่าลองยกเลิกม1 1 2ดูสิเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนี่ขนาดไม่ยกเลิกนะครับยังพูดกันขนาดนี้และผมถามหน่อยถ้ายกเลิกแล้วเล่าให้ฟังเนี่ยไอสิ่งที่คุณจะเล่าจะพูดเนี่ยมันผิด3าอย่างนี้หรือเปล่าดูมินมินประมาทอาฆาตมาด้ายถ้ามันใช่แสดงว่าคุณก็ออกมาบอกว่าให้ยกเลิกกฎหมายเพื่อที่ให้พวกคุณทําผิดอย่างนั้นเหรอครับผมจะบอกให้ว่าไม่มีประเทศไหนในโลกนี้ที่จะยกเลิกกฎหมายเพื่อให้ประชาชนทําตามอําเภอใจไม่มี